รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ขณะกำลังเข้า สถานีรถไฟฟ้าหลักหกนะครับผม สวยงามนะครับผม และขณะนี้นะครับ มีขบวนรถชานเมืองที่ สามศูนย์หนึ่ง กรุงเทพลพบุรีนะครับผม เป็นอัลสตอมนะครับผม